ถ้าสั่งกลับบ้านก็จะมีลักษณะนี้ครับเป็นถุงนี้มาให้แต่ว่ายังไม่ให้จานนกนะครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวให้รบรบกวนใช้แอปพลิเคชัน
ได้เลยค่ะ
ลองสั่งแบบนี้
อืม
ไปทานดูครับผม
คุณโป้ท้าอาจารย์ใช่ไหมคะ
ลองดูไหมครับ ใช่ครับ
ท้ามาก็ต้องรับคำท้าค่ะ คลิปที่แล้วนะคะในเมื่อเจ้าของร้านค้าท้ามาว่าให้สั่งสินค้าออนไลน์ของเขาเราก็จะรับคำท้าค่ะตอนนี้เรามาสั่งสินค้าออนไลน์กันเลยค่ะว่าจะมีความยานเบี้ยนเหมือนที่ร้านหรือเปล่านะคะ มาแล้วค่ะสินค้าแสนอร่อยจากร้าน Bad B Q นะคะของคุณโป้เรามาแกะรับประทานกันเลยดีกว่าสายรับประทานอย่างเราต้องลองค่ะ มาแล้วค่ะนี่ก็คือสินค้านะคะก็คือข้าวผัดแจ่วบองนะคะซึ่งมีไก่นะที่ปิ้งมาอย่างน่ากินอร่อยอร่อยด้วยความเป็นปลาร้านะคะผสมกับลูกครึ่งยานเบี้ยนเกาหลีนะดูน่ากินมากๆนะคะและนี่ก็คือซุปกิมจินะคะโอ้โหมีเห็ดสาหร่ายแล้วก็เต้าหู้นะคะเด้งดึงๆสีน่าทานมากๆเลยก็ผู้สอนก็ต้องขอตัวทานก่อนเลยนะคะไม่รอแล้วนะคะ เสร็จเรา อืม อืม หลักการบริหารสินค้าออนไลน์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในแง่ขาซื้อเข้าเราก็แค่รู้จักสภาวะแวดล้อม รู้จักลูกค้าพัฒนาสินค้าที่ใช่ รวมถึงจัดซื้อเข้ามาให้มีประสิทธิภาพ ในแง่ขายออกเราก็แค่รู้จักใช้เครื่องมือการตลาดออนไลน์หรือเทคโนโลยีต่างๆ มาดึงลูกค้าให้เข้ามาหาเราตามหลักของ Customer Journey แค่นี้สินค้าของคุณก็จะโลดแล่นในโลกธุรกิจออนไลน์ได้อย่างไม่แพ้ใครแล้วค่ะ ขอให้สนุกกับการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ